มิว นิษฐาตอบชัดมีปัญหากับคนถูกโยงไหม ทำงานด้วยได้หรือเปล่า ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าเสียใจและยอมรับว่าความผิดที่ทำลงไปโดยไม่คิดจนคนอื่นต้องมาถูกโยงและได้รับผลกระทบไปด้วย สำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐา ซึ่งช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์มิวได้โดนถามว่าจะสามารถร่วมงานกับคนที่ถูกโยงได้ไหม มิวตอบว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับใคร สามารถทำงานได้ปกติกับทุกคน สำหรับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น เสียใจมาก ไม่ได้คาดคิดว่าจะไปขนาดนั้น อยากขอโทษที่คิดน้อยไป ยืนยันไม่ได้ตั้งใจจะดิสเครดิตใคร และที่มีคลิปเก่าก็ออกมาจากการตอบคำถาม คนจึงไปโยงให้คนที่สามเกิดความเสียหาย บอกในวันนั้นเราได้คุยกันและไม่สบายใจ เราก็ไม่ได้คิดว่าการตอบคำถามคนจะไปโยง ถามว่าตั้งรับกับเรื่องนี้ยังไง เรามีครอบครัวและแฟนคลับคอยซัพพอร์ตและอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอบคุณเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นบทเรียนเรื่องการพูดต้องระวังมากขึ้นและในสิ่งต่างๆที่จะทำให้คนอื่นเสียหาย